เอาสบายดีพี่น้อง FC สุขุสุคนเนาะตอนนี้ก็มาพบกับจารแม็กมณี Channel เนาะตอนนี้ข้าพเจ้าเองก็ ได้ เวลามาใหญ่ไข่มดแดงพี่น้องเนาะ มื้อนี้หากินแผนสูงเด้อพี่น้องเด้อ วิถีชีวิตของธรรมชาติชนบทนะหากินแบบ ธรรมชาติพี่น้อง <coughs> เนาะ
ฮักเห็ดนี่นะ หาเบิดแหละ
<coughs> ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย มาห้างสูงห้างสูงเด้อลองเบิ่ง ห้างต่อไป เนาะ มื้อนี้ก็ได้สมควรอยู่พี่น้อง พอกุ้มปากกุ้มท้องอยู่มื้อนี้เนาะ นี่แหละเพิ่นว่าถูกน้ำปากยากน้ำท้องพี่น้องเอ้ย คันเฮากินอิ่มแล้วพันมานักอยู่ก้นพาไปขี่เป็นเหม็นขาเนาะ พังความเมียเสียพี่น้องพังความปากความท้อง มันผัดแกมของกินแหละพี่น้องเนาะ
อ๋อเด้อ
วิถีชีวิต
อ๋อไหนรีบหัวทุกคน
ชนบทบ้านนอกคอกนาเฮา บ่เด้อพี่น้องเนาะโอ้ยอาจสิซุ่มกล้องบ่ถึงผู้ไข่ ผู้ลงยาวๆไข่มีแต่ไข่พี่น้อง
ไม่ก็เบียดถึงไปได้
พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ เมืองไทยหรือทางสหรัฐอเมริกาหรือทั่วประเทศเนาะ ลางเทื่อเพิ่นอยู่ เมืองนอกเมืองนาเพิ่นเห็นโอ้คิดฮอดชนบทบ้านเฮาจะคิดฮอด กุ้งปูปลาหอยบ้านเฮาไข่มดแดงบ้านเฮาพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาทางพี่บ่ได้บ่ ยังพันมดอาหารยังเต็มอยู่ นี่เด้อคนแหย่ไข่มดแดง
มันครบพี่น้องเอ้ย ครบเจ็บ ครบมันหำ
โอ้ย ตัวนี้มันแหย่ไข่มดแดง ผู้ไข่มดแดงไข่มันโอ้หลายลิหลายลิ ผู้เด้อคนแหย่ผู้ ทางแหย่ทางทางแหย่ทางพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หากินแผนสูง
ไม่นี่
เอาคนแหย่กับทั้ง
โอ้
ทางทั้งแหย่
โหเราได้ขัดนะ
ทางแหย่ทางทั้งเด้าทั้งเด้งพี่น้องไอ้ผู้
อ๋อเด้อใครขนาดอ๋อเด้อ
เอาลงมาลงมาเบิ่งดู
ครั้งเดียวได้นี่
ทางเดียวได้หลายบ่ สายเบิ่งดู
อ๋อครั้งเดียว โอ้
โอ้ได้หลายเติบโอ้โถโถโถมีแต่ไข่
ตัวนี้ใส่แป้งนะพี่น้องนี่
พี่น้องเอ้ยอัศจรรย์เกิดขึ้นแล้ว ไข่มดแดงมันใหญ่กว่าหมดพี่น้องเอ้ย
ยังใส่แป้งนะพี่น้องเนาะบ่ให้มันครบไข่มันเนาะ ตัวสั้นละ
ตัวนี้กันมันแย่ ห้างถัดไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อ๋อครั้งนี้คือใหญ่แท้
อยากยากให้เป็นนายอยากสบายให้เป็นแรงขันอยากสุนละวนให้ไปเอาเมียน้อยขันอยากให้คนปล่อยให้ไปขี่ใส่หนทางหลวงเพิ่นว่าเนาะ อย่านอนตื่นสวยอย่าอายทำกินอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนา เฮาตื่นเด็กได้เวียกหลายตื่นสวยได้เวียกน้อย ทุกอึดพออยากทุกมากพอพลอยทุกหน่อยพอรุดพี่น้องเอ้ยทุกรุดกับพอปล่อยเนาะ มันแย่ไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ
ผูไข่ตรงนี้
อ๋อตัวไข่ลุมลกนัวๆนะเป็นสายเป็นสายอยู่ พี่น้องเฮาอาจสิบ่เห็นเนาะเอาซูมกล้องให้เบิ่งเด้อ
เหนียวเคยคุณลงว่ะ
มั่งหั่งโอ้ตัวลายลิ ทุกมื้อนี้น้องพี่ต้องพิจใจกัน งัวควายบ่หันมากินหญ้าสิหันไปหากินน้ำมันเครื่องแทน เขาสิไปเกิดอยู่ในเมืองเป็นเม็ดจะกู้จะโก้กอเหงาแม่นบ่มีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮาเนาะ ยุงยางไม้ ลมต้องสังหักทองบาดว่าป่าหญ้าป้องลมต้องสั่งบ่เพ คันเฮาได้เป็นนายแล้วบ่ให้ลืมคุณพวกบ่าวไผ่คันได้เป็นนายใหญ่แล้วบ่ให้ลืมเมืองบ้านราษฎร คันเฮาได้ขี่สร้างกั้งห่มเป็นพญาอย่าลืมเสนาที่แห่นำตีนสร้าง บ่ให้ลืมหมู่หมาที่แห่นำตีนสร้าง หลังเถอโจรมาลักสิเฮาหอนให้มันย่านหลังเถอกวางผ่านเต้นในดงสิได้ไหลพี่น้องเอ้ย บาดว่าได้ตอนสิ้นยังสิโออ้าวคุณ ยามเมื่อส้นละที่น้ำไหลนองมาท่วมทงหมดแดงไผ่บ่มีบอนสนป่ากลางนั่นก็เอ่ยหัว บาดเมื่อเดือนสามเสี่ยงส้นละที่นั่นมันเขินขาดหมดแดงไผ่ได้เจาะหยอกเว้าหัวล่อต่อป่าว่าตากแดดตากแดดซะแล้วพี่น้อง คันเฮามีเฮือนบ่มีผ้าแอมลมมามันก็หนาวหน่วงหนาวบ่มีครูสอนสิไปอมสิไปอุ่นอยู่บ่อนใดพี่น้อง FC เนาะ บ่โน่นให้ถากบ่ต่ำให้คูน บ่ยอมบ่ยากบ่แปลงมาใส่ ให้พันโพนปลูกหมักถั่ว เอาผัวเอาเมียนี่หวังอยากได้ลูกน้อยแทนเสื้อว่าสืบแนวซะแล้วพี่น้องเฮาเนาะ อันว่าพระจันทร์สายแจ้งยังบ่ปานแสงสุริเยตแสงกระบองมือเหล่มยังบ่สายแจ้งทอพระจันทร์ อันว่าพระจันทร์สายแจ้งดวงเดียวนั่นก็ยังบ่ซื่นถ้าหากดาวบ่ล้อมพันสันนั่นก็บ่เฮืองพี่น้อง FC เอ้ย เอามาให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งนำดู โอ้ได้หลายเติมเนาะ บนทอกไว้อยู่พุ่นกันยังเครื่องกระต่ายพี่น้องเด้อ